ติดบลูทูธให้กับหมวกกันน็อก Shoei GT Air 2 โดยใช้อะแดปเตอร์ของ BCOM นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับ บลูทูธที่เราจะใช้ก็จะเป็นของ Parani A20 นะครับ ส่วนวิธีใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เราก็จะแปะแทนของเดิมตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้มันจะดึงออกได้ ข้างหลังก็จะมีแถบกาว 3M อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปที่แถมมากับ Parani นะครับ ซึ่งมันต้องยัดเข้าไปในหมวก ผมดูแล้วมันไม่มีที่ยัดเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบแถบกาว 3M แปะตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ผมก็ว่ามันไม่สวยนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะโอเค โดยการใช้ตัวนี้แปะแทนของเดิมตัวนี้เข้าไป แล้วก็เอาตัวเทปกาว 3M ตัวนี้ที่แถมมากับ Parani เนี่ยแปะทับลงไปกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมติดกาวเข้ากับอะแดปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแน่นหนาใช้ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็มารื้อนวมที่หมวกกันน็อกออกก่อนนะครับ ข้างในหมวกมันจะมีฟองน้ำปิดรูหูฟังมาให้นะครับ เราก็แงะออกได้เลยครับ ดึงพลาสติกที่เราจะใช้อะแดปเตอร์แปะแทนออกนะครับ ของผมนี่แงะไว้แล้วมันเลยดึงออกง่ายนะครับ เพื่อนๆก็ ตอนดึงนี่ก็ระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เทปกาวตีนตุ๊กแกที่แถมมากับพารานี่แปะลงไปนะครับ ด้านนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นแบบนี้ เราลอกกาว 3M นี้ออกแล้วก็แปะกับตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ารูปพอดี สวยงามเลยครับ ทีนี้ที่เหลือก็เรามาเก็บสายให้เรียบร้อย เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วครับเพื่อนๆ ดูดีสวยเลยครับ ไม่ต้องเจาะด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ